ทุกคนเชื่อไหมคะว่าก้อนน้ำแข็งในแก้วที่เรามองว่าเป็นสิ่งของปกติธรรมดาธรรมดาในอดีตเคยเป็นสินค้าหรูหราราคาแพงที่มีแต่คนรวยเท่านั้นที่เข้าถึงได้และในคลิปนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปชมเรื่องราวอันน่าทึ่งของเส้นทางการค้าน้ำแข็งในไทยถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้เท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชี้นำการลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการแกะรอยโลกลงทุน รายการที่จะพาเพื่อนๆเรียนรู้โลกแห่งการลงทุนไปด้วยกันค่ะ ทุกคนคงรู้กันดีใช่ไหมคะว่าประเทศไทยเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองร้อน และถ้าถามว่าร้อนแค่ไหน ก็ร้อนประมาณนี้ นี่ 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 เฮ้ย เชื่อแล้วว่าร้อนจริง จนการมาของฮีโร่ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าน้ำแข็งที่คนไทยชอบใส่มันลงไปในทุกเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม เบียร์ ยันน้ำเปล่า เรียกได้ว่าเป็นลูกรักของคนไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ ว่าแต่คนไทยรู้จักสิ่งที่เรียกว่าน้ำแข็งตั้งแต่ตอนไหน ถ้าย้อนไปเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน น้ำแข็งในไทยถือว่าเป็นสินค้าที่ราคาแพงมากๆ จนพ่อค้าหลายคนร่ำรวยขึ้นมาได้จากการขายแค่น้ำแข็งอย่างเดียวเท่านั้น และธุรกิจน้ำแข็งในไทยยังเป็นหนึ่งในธุรกิจแรกๆที่ได้รับการลงทุนจากพระคลังข้างที่ ซึ่งต่อมาคือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะและก่อนที่จะไปฟังเรื่องของธุรกิจการค้าน้ำแข็ง เราไปดูจุดเริ่มต้นของน้ำแข็งในไทยกันก่อนดีกว่าค่ะ จริงๆก่อนหน้าที่น้ำแข็งจะเข้ามาในไทย ประเทศไทยเราก็มีนวัตกรรมที่ทำให้น้ำเย็นอยู่ก่อนหน้าแล้วค่ะ และการทำน้ำเย็นนั้นไม่ได้มีวิธีซับซ้อนอะไร เพราะชาวต่างชาติที่มีชื่อว่าเฟเดริก อาร์เธอร์นิว ที่เดินทางเข้ามาในสมัยรัชกาลที่สาม ได้บันทึกถึงการทำน้ำให้เย็น โดยเฉพาะจำพวกน้ำเมาอย่างแชมเปญ โดยการเอาขวดไปตั้งไว้ในดินประสิว เกลือ และน้ำ เพราะดินประสิวจะช่วยทำให้อุณหภูมิของน้ำลดต่ำลง ส่วนเกลือจะช่วยลดจุดเยือกแข็งของน้ำ ดังนั้นขวดแชมเปญที่นำไปแช่ในน้ำจึงเย็น แต่ไม่ถึงกับจับตัวเป็นน้ำแข็ง ซึ่งวิธีการดังกล่าวก็มีให้เห็นอยู่จนถึงปัจจุบัน เช่นการทำไอติมหลอดเป็นต้นค่ะ แต่ถึงจะทำน้ำเย็นได้ น้ำแข็งก็ไม่ได้มีต้นกำเนิดจากฝีมือคนไทยเราเองค่ะเพราะจากบันทึกของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทำให้คาดเดากันว่าน้ำแข็งก้อนแรก เดินทางมาสร้างความเย็นสดชื่นให้คนไทยในช่วงพศสองพันสี่ร้อยห้า ถึงพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาในสมัยรัชกาลที่สี่ โดยน้ำแข็งก้อนแรกที่ว่าถูกนำมาพร้อมกับเรือกลไฟที่มีชื่อว่าเจ้าพระยา หรือเรือของพระภาสีสมบัติบริบูรณ์ค่ะ โดยน้ำแข็งถูกบรรจุมาในหีบไม้ฉำฉาที่กลบด้วยขี้เลื่อยเพื่อรักษาอุณหภูมิ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าน้ำแข็งก้อนนี้มาจากสิงคโปร์โดยในสมัยนั้นการเดินทางของเรือเจ้าพระยาจากสิงคโปร์มาประเทศไทยหนึ่งเที่ยวต้องใช้เวลาถึง สิบห้า วัน นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้น้ำแข็งกลายเป็นของแปลกใหม่ มีราคาแพง และมีคนเพียงไม่กี่กลุ่มเท่านั้นที่จะซื้อได้ ส่วนใหญ่มักถูกแจกจ่ายให้เจ้านาย เหล่าขุนนาง และจะมีส่วนสำคัญก็ตรงที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการทำไอศครีม เป็นของเสวยให้กับเจ้าขุนมูลนายในบางมื้อ เฮ้ เป็นไงล่ะ เมนูไฮโซ แต่ถึงอย่างนั้นการเข้ามาของน้ำแข็งก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปิดประเทศและการค้าระหว่างประเทศในสมัยรัชกาลที่ สี่ ค่ะ ซึ่งนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสังคมไทย ทั้งในแง่ของการบริโภค การค้าและการลงทุนอีกด้วยค่ะ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อมีการก่อตั้งโรงน้ำแข็งแห่งแรกในประเทศไทยค่ะ หลังจากที่นำเข้าน้ำแข็งผ่านเรือกลไฟมาเป็นเวลานาน ในที่สุดประเทศไทยก็สามารถผลิตน้ำแข็งได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องนำเข้าจากที่ไหนในสมัยรัชกาลที่ ห้า ค่ะ ซึ่งโรงน้ำแข็งแห่งแรกของประเทศไทย มีชื่อว่าน้ำแข็งสยาม โดยพระยาภักดีนรเศรษฐ์หรือนายเลิศเศรษฐบุตรทำให้ชาวบ้านต่างพากันเรียกจนติดปากว่าโรงน้ำแข็งนายเลิศนั่นเองค่ะ พอผลิตน้ำแข็งเองได้ ธุรกิจน้ำแข็งก็เริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็ว มีการตั้งโรงงานน้ำแข็งในหัวเมืองต่างๆทั่วประเทศ และเกิดการแข่งขันทางธุรกิจอย่างดุเดือด มีการตีพิมพ์โฆษณาน้ำแข็ง มีการควบรวมกิจการ และการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ต้นทุนการผลิตลดลงอย่างมาก ราคาน้ำแข็งก็ถูกลง และกลายเป็นสินค้าที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้มากขึ้น จะเห็นได้จากวัฒนธรรมเจ๊กขายน้ำแข็ง โดยพ่อค้าชาวจีนจะใส่น้ำแข็งก้อนเล็กๆลงในน้ำหวาน แล้วจึงขยับมาเป็นการใช้กบใส่น้ำแข็งให้เป็นเกล็ดเล็กๆ ราดด้วยน้ำหวานอย่างที่เรารู้จักกันในชื่อน้ำแข็งใสจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ และยุครุ่งเรืองของน้ำแข็งก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นค่ะ เพราะในปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถือเป็นยุคที่ธุรกิจน้ำแข็งเฟื่องฟูที่สุด หรือจะเรียกว่าเป็นยุคทองก็คงจะไม่เกินจริงค่ะ และสิ่งที่ทำให้ธุรกิจน้ำแข็งเติบโตมากขึ้นกว่าเดิมก็มีอยู่หลายปัจจัยเลยค่ะ ข้อแรกในช่วงปี สองพันห้าร้อย เศรษฐกิจไทยกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และมีการขยายตัวของเมืองใหญ่ทั่วประเทศ ประชาชนมีกำลังซื้อมากขึ้น ทำให้ความต้องการน้ำแข็งพุ่งสูงขึ้นตามไปด้วยทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด นอกจากนี้อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มก็กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด มีการตั้งโรงงานผลิตน้ำอัดลม โรงงานแช่แข็งอาหารทะเล อุตสาหกรรมอาหารแปรรูปต่างๆ รวมถึงธุรกิจเล็กๆอย่างร้านน้ำอัดลมและน้ำแข็งใสด้วย ซึ่งธุรกิจเหล่านี้ล้วนต้องใช้น้ำแข็งในกระบวนการผลิตทั้งสิ้น ทำให้น้ำแข็งกลายเป็นที่ต้องการเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ พอเวลาล่วงเลยมาถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ได้เกิดขึ้นอีกค่ะ จากการมาของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีชื่อว่าตู้เย็น พอคนไทยสามารถทำน้ำแข็งได้เองที่บ้าน ความต้องการน้ำแข็งจากโรงงานในภาคครัวเรือนก็ลดลงอย่างรวดเร็ว และจากการเติบโตของร้านสะดวกซื้อที่มีเครื่องทำน้ำแข็งขนาดเล็ก ยิ่งทำให้ธุรกิจน้ำแข็งต้องปรับตัวครั้งใหญ่ ผู้ประกอบการต้องหันมาเน้นกลุ่มลูกค้าใหม่และปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ เช่น การผลิตน้ำแข็งหลอดไว้ใช้ในครัวเรือน น้ำแข็งก้อนใหญ่ไว้ใช้ในอุตสาหกรรม เน้นไปที่ความสะอาดและคุณภาพที่เครื่องทำน้ำแข็งเล็กๆไม่สามารถทำได้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการพัฒนาระบบกระจายสินค้าและขยายฐานลูกค้าเพิ่มขึ้น เช่น พวกโรงงานแปรรูปอาหารทะเล ธุรกิจส่งออกผักและผลไม้ อุตสาหกรรมการเกษตรและปศุสัตว์ หรือธุรกิจอาหารแช่แข็งเป็นต้นค่ะ โอเคค่ะทุกคน จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ เมื่อมองย้อนกลับไปตลอดระยะเวลากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของธุรกิจน้ำแข็งในประเทศไทย เราได้เห็นการเดินทางที่น่าสนใจของธุรกิจที่เปลี่ยนผ่านจากสินค้านำเข้าสุดหรูหรา ที่มีแต่ชนชั้นสูงที่เข้าถึงได้ สู่สินค้าจำเป็นและดูธรรมดามากๆในชีวิตประจำวัน ซึ่งเรื่องราวของธุรกิจน้ำแข็งได้สะท้อนให้เห็นบทเรียนสำคัญสำหรับนักลงทุนอย่างเราๆหลายอย่างเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการปรับตัว ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของความอยู่รอด เพราะจะเห็นได้ว่าธุรกิจที่ดูเหมือนจะมั่นคงที่สุดก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองตามเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาอยู่ดี แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆ คือแม้น้ำแข็งจะเป็นเพียงสินค้าพื้นฐาน แต่ธุรกิจน้ำแข็งก็สามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับผู้ประกอบการได้อย่างมหาศาล และถึงแม้ว่าธุรกิจน้ำแข็งจะไม่ใช่ธุรกิจที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดเหมือนในอดีต แต่ผู้ประกอบการที่เน้นคุณภาพ มาตรฐาน และการสร้างความแตกต่างก็ยังสามารถทำกำไรจากธุรกิจน้ำแข็งได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งนี่คือบทเรียนสำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนเลยค่ะ เพราะไม่มีธุรกิจใดที่จะอยู่ในจุดสูงสุดได้ตลอดไป การปรับตัว การมองการไกล และการบริหารจัดการที่ดี จะช่วยให้ธุรกิจสามารถผ่านพ้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และเติบโตต่อไปได้นั่นเองค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลคือบทสรุปของแกะรอยโลกลงทุนตอน เปิดประวัติน้ำแข็งก้อนแรกในไทย จากสินค้าหรูสู่ปัจจัยพื้นฐาน ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบคลิปนี้นะคะ และเพื่อไม่พลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะแกะรอยโลกลงทุนไม่เพียงแค่บอกเล่าเรื่องราว แต่จะช่วยให้เพื่อนๆเป็นนักลงทุนที่เพียบพร้อมกว่าใคร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ